ชิดกันก็ได้ลูก ฟังสื่อเอาย้ำมาอีกขยายออกมา
คณะหมอลำพี่น้องเด้อ
ขยายมาชิดกัน
คณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ขยายเข้ามาลูกหลานเร็วให้มันงามๆเวลาถ่ายรูปออกไปเร็ว
นกพงศกร มากราบ ถวาย เจ้าพ่อหลักเมืองครับทุ่งศรีอุดมครับผม หมอลำ จะผู้งามๆจะผู้รอๆมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดไม่ทันได้มา ท่านมาท่านครับผม
เฟซบุ๊กแฟนเพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเฟซบุ๊กแฟนเพจของลูกๆศิลปินยูทูบของลูกๆศิลปินนะครับทุกๆชีวิต
แต่ความงามเป็นผู้ได้สวย
ว่าที่เป็นศิลปินทุกๆ
ฟังลำสอดแจงกันปางหัวแรงเด้อ
กับ แดนเซอร์ทีมงานทุกๆระบบครับที่ค่อยๆนะครับพี่ๆนะครับทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับมาถึงลูกหลานดีใจนะครับ
เด้อเด้อ คนหล่อๆมีแต่คนสวยๆแต่คนงามๆเป็นครั้งแรกเป็นปีแรกครับผมบัตรผ่านประตู20
พี่น้องแล้วมือนี้ ที่แน่นอนครับผมขอบคุณ
บาทการกุศล
กำลังเสริมโอทีครับผม
คุ้มเขาใหญ่
10 บาท100 บาท
เสียค่ากันมาฟ้อนถวาย
100 บาท
เจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอทุ่งศรีอุดมเฮามีแต่คนสวยๆเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
กระจ่างใสเสริมโครงสร้างด้วยกระดูกน้อง
มีโอกาสได้มา
ของขวดใหญ่ราคาเดียวนะครับ
20 บาทครับ
120 บาทพี่น้องในราคาพิเศษ
ผักโบ 20 บาทแจ้งยังปางหัวแรก
ครับ ผลิตภัณฑ์
ฮอดมื้อเช้าสอดแจ้ง
เพื่อเศรษฐีนะครับ คุณประคิวคิวเรน130 บาทเอาขวดใหญ่ที่กันพี่น้องไปอุดหนุนก็ได้เอาเงินพรุ่งนี้นะครับกับที่ได้
ผู้ใดว่าท่านได้มาก็มาท่านอยู่พอดีเด้อ
ที่บริ
อันหมอลำยังบ่ทันแสดงเพิ่นสิฟ้อน
ล่อ
บวงสรวง
ผลงานกันแล้วกันครับ
ศาล ปู่หลักเมืองอำเภอทุ่งศรีอุดมครับผม เมียดของแฟนหมอลำ ครับสอดแจกยังป้าปูสาเต็มละหาเวทีพี่น้องมาเด้อ มีแต่คนได้สวยมีแต่คนหล่อๆ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร มาท่านมาท่านพี่น้องทั้งอำเภอเดชทางใดก็มาท่านพอดีครับผม